อรุ่งเรืองชาแนลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อาร์มกล่องเล็ก หรืออาร์มสนามนะครับ ของแดด ดิสและแดดดัมนะครับใส่ได้ทั้งดิสและดัมนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโบชิไทยแลนด์นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่ ตัวนี้ผลิต ด้วยอลูมิเนียมนะฮะเกรด A หรือแบบหนา ตัวนี้อลูมิเนียมหนานะฮะ มาพร้อมหางปลานะครับ หางปลาหนึ่งคู่ ที่แถมให้ แล้วก็มีบูท บูทนี่ก็หลายตังค์แล้วนะฮะ ถ้าซื้อแยก แต่ อาร์มของโบชิจะมีบูทมาให้ด้วย อัดมาให้พร้อม พร้อมใส่เลยนะฮะ แล้วก็มีน็อต โช้ค ด้านล่างให้หนึ่งตัวฮะ นี่ครับ ครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ รอยเชื่อมจะสวยมากนะฮะตัวนี้ ตัวจริงสวยนะครับ ดูในรูปก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับ ใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องแปลงอะไรเลยตัวนี้ ตัวนี้งานสวยมากนะครับ ของแดด ก็มีแดด มี แอล เอส มี Sonic มี Nova Tena อาร์ ซี มีทุกรุ่นนะครับ เม้นถามมาได้เลยครับ ต้องการรุ่นไหน นี่ครับ โลโก้สวยนะฮะตัวนี้ โบชิไทยแลนด์นะครับ แบรนด์โบชิไทยแลนด์นะฮะตัวนี้ มีบูทมาให้พร้อมครับ หางปลา สองข้างพร้อมนะฮะ น็อตจับโช้ค ตัวล่างหนึ่งตัว นี่ครับ อยากให้รีวิว สินค้าตัวไหน เม้นใต้โพสต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาเอามารีวิวให้ดู สนใจตัวไหน ทักมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องอรุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ